ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC แฟนช่องเซียนหนองคาย มาพบมาพ้อกันใน แลง หลังหวยออกพี่น้อง มีผู้ใด ถืกบ่พี่น้อง ตายเรียบ หลุดเบิดเนาะพี่น้อง เลข ไอ้ สูตรบนหลุด แต่ว่ากะ มันบ่ได้จับคือว่าล่ะ ในตารางมันมีอยู่ ในตารางก็มีอยู่ดอก แต่ว่ามันนั่นคาดบ่ถึง มันก็บ่คิดว่ามันสิออกตัวนั้น 76 ก็มีอยู่ เลขนี่มันเป็น เลข พ.ศ. เนาะพี่น้อง แต่ว่าล่างนี่เข้าตัววิ่งพี่น้อง เข้าอยู่ ล่างอย่างเดียว ให้ 2 เนาะ เข้าไปที่ 2 แต่ว่าบนนี่ หลุด ให้ 4 กับ 0 หลุด มาตามต่อ คือได้ยินข่าวแว่วๆ ว่าสัญจรบ่พี่น้อง สัญจรบ่ ได้ยิน FC บอกว่าสัญจรไสน้อ จำบ่ได้ มันสิเป็นจั่งใด สิเอาอยู่อีกบ่ สัญจรว่าซั่น จักสิแม่นบ่แม่น เนาะ จรก็จรเท่านั้นล่ะ เฮาก็ เคยสู้เคยนั่น อยู่ตลอด มันก็อยู่กับ สูตรเนาะพี่น้อง สูตรเข้าก็เข้าคือเก่าหั่นล่ะ แล้วเฮาก็มาสู้ต่อ มัน 6 7 มันก็บ่ได้จับแล้ว ในตารางอยู่ตรงกันพอดีเนาะพี่น้อง มี 0 มี 4 มี 2 มี 5 มี 6 มี 7 เข้าทั้งสามตัวตัวนี้ แต่ว่าบ่มี 8 เออ บ่มี 8 เนาะ ถ้ามี 8 เนี่ยก็เข้า ฮอดสี่ตัวพู้นแหล้ว คือว่าล่ะเอ้า พลาดงวดนี้เอาไหม ครับเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปครับ เดี๋ยว ไอ้คลิปนี้ก็ตาม หวยสูตรตารางก่อนเนาะดั้งเดิมเนาะ เดี๋ยวสิลง จักมื้อสองมื้อเดี๋ยวสิลงล่างให้พี่น้อง ให้เฮ็ดเบิ่งดีๆก่อน ล่างอย่างเดียวเนาะ มันสิเข้าอีกบ่ คันว่าสัญจรก็ ยากอยู่เดะ แต่ว่าสัญจร ตอนนั้นก็เข้าอยู่นะเนาะพี่น้องงวดใดน้อจำบ่ได้ มันก็เข้าอยู่งวดอิหยังน้อจำบ่ได้ มันก็หลายงวดแล้วเข้าอยู่งวดนั้นก็ได้ล่างอย่างเดียวอะเข้า จำบ่ได้หลายงวด เราก็ไปตามสูตรนั่นละพี่น้อง งวดนี้ก็เฮ็ดให้ต่องวดไปเลย เฮ็ดไปแล้ว เพราะว่าเลขนี่ มัน เลขนี่มันตรงกับวันหยัง ตรงกับวันศุกร์บ่พี่น้องแม่นบ่ วันศุกร์เด้เนาะ คันไล่บ่ผิด เทิงวันศุกร์ โอ๊ยวันศุกร์จั่งใด วันอาทิตย์เว้าผิดโอ๊ย วันอาทิตย์เนาะ เว้าผิดงวดนี้วันศุกร์ สิมาศุกร์ดู๋แท้ ศุกร์อยู่บ่เซา เพราะว่าวันอาทิตย์นี่ เลขค่อนข้างจะสูงอยู่พี่น้อง เนาะ ค่อนข้างจะสูงอยู่ แล้วก็ เฮ็ดตามสูตรล่ะพี่น้อง ตัวมักตัวชอบ ก็ ไว้เปรียบเทียบกับอาจารย์อื่นๆเนาะ ย้านเทิงย้านศูนย์ลอยมาพี่น้องบางยาศูนย์บ่มานี่ ก็เลยจับไว้คู่หนึ่งอยู่ เนาะ ศูนย์ก็สิเป็น05เท่านั้นแหละ ก็เลย จับ05นี่5 50บ่แม่น05เด่น ตัวเด่นนี่ก็ ตัวเด่นตัววิ่งก็8 5กับ8เราก็ พิจารณาเอาหั่นละ งวดนี้ก็ขอโทษขออภัยหลายๆหลุดพี่น้อง เข้าเวรมากะทำตามหน้าที่ รายงอกรายงานเรียบร้อย ก็เลยถือโอกาสว่างๆ ก็มานั่งอัดคลิป มาคุยมาจากับพ่อแม่พี่น้อง FC ก็กราบขอโทษหลายๆ หลุดพี่น้อง หลุดก็คือหลุดล่ะ เพราะว่าอั่นสูตรล่างเฮานี่เข้าเลขวิ่งพี่น้อง ไปบ่ถึง มันบ่มี 8 พี่น้อง มันมีแต่ 0 0 แล้วก็ 2 เดี๋ยวงวดเนี่ย ปกติมันจับได้สามหางแม่นบ่พี่น้อง เดี๋ยวสิเฮ็ดตัวกันไว้จักสองตัวเด้อพี่น้องนะ สิเขียนว่าตัวกัน ตัวจริงๆ มันน่ะสามหาง สิเฮ็ดตัวกันไว้จักสองหาง หามันไปบ่ถึง มันสิเป็น ทั้งหมดสิเป็นห้าหาง ย้านไปบ่ถึง ก็เฮ็ดไว้ มันสิเป็นอยู่ห้าหางพอดี ของมันปกตินี่ ตัวประกบนี่ มันสิมีอยู่สามหางเนาะ กันเหนียวพี่น้อง เอา ได้เวลาสมควรก็ไปเบิ่งหวยครับ อ้าว นี่ครับ ลมอยากพัดจักหน่อย ลมพัด ลมพัด เอาหาแนวทับไว้ก่อน มือก็บ่นิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย เอา งวดนี้ เลขในตารางมี 820 659 เลขวิ่งเลขแล่นก็ 5 รอง 8 นะพี่น้องเด้อ จับคู่กับหลักห้าก็มี 52 59 50 หลักแปดก็ 85 86 89 เลขสามตัวสองหาง 865 850 เนาะ หามันเป็นหลักร้อยให้ก็จับให้สองหางพี่น้อง ก็มักเบิดหั่นละ ขีดเส้นใต้ทั้งสองหางเลยพี่น้อง หาหกบ่ หกบ่มาก็ให้มันเป็นศูนย์จั่งซี้นะ เลขสองหางก็ขีดเส้นใต้ให้ 85 52 50 ที่เหลือก็ถ้าพี่น้องมักก็จัดโลดเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ 59 นี่ก็งามอยู่ เอา มีส่ำนี้ล่ะพี่น้องเอาแคปเอา ให้ก่อนหมู่เลย เอาไว้เปรียบเทียบอาจารย์อื่นๆเนาะ อาจารย์ผู้เพิ่นแม่น เอาไว้เป็นการบ้าน เอา เห็นว่าสัญจรมันสิเป็นจั่งใดแม่นบ่พี่น้อง คอมเมนต์มาบอกเด้อ แม่นบ่แม่นก็ได้ เอาแม่นบ่แม่นก็สิได้เอาคือเก่าตั่ว มาจั่งใดก็สิได้เอานักเลง หวยแล้วเราเป็นนักเลงแล้วเราบ่ย้านดอก เอา แคปเอาพี่น้อง มักนำบ่งวดนี้ เน้นไปที่5เด้อพี่น้องเด้อ เอา สุดท้ายนี่ก็ให้พี่น้อง FC แฟนช่อง มีโชคมีหมาน ร่ำๆรวยๆ สุผู้สุคน ครับ สวัสดีครับ